เกม
<laughs> พร้อมอะไรมากันเดี๋ยวกูก็
กาก
กูบอกไงเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิด รั่วหรือหลุดยังไงกูตัดออกให้ไม่มีปัญหา
ได้เลย
ตัดออกอากาศกูรออยู่นะ
ตืมตือดึงตึงรีบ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  รีบปรุงยารีบปรุงยารีบรีบรีบรันนี้ต้องรัชแล้วนะครับคือ
<laughs>
คือกูเพิ่งได้คลาสนี้มาตอนประมาณเกือบตีสี่เมื่อคืน
ก็เลยรีบใช่ไหมอ๋อ เออกูไม่แปลกใจถ้าเกิดมันจะตายก่อนกู
ก็เลยแบบเออไม่ไหวแล้ววะเราต้องรีบ
โอเคก็กราบสวัสดีครับผม MasterPrame ครับผมแล้ววันนี้ก็อยู่กับ
สวัสดีครับผม MasterPrame ครับผม
<laughs> ไม่ไม่ใช่ <laughs> เอากูตัดเอาอากาศ
ชาลีชาลีชาลี
อ่ะเทคนี้ก็ออกอากาศเลย
ชาลี
โอเคก็วันนี้อยู่สองคนนะครับผมเนื่องจากว่าอ่ากว่าจะนัดกันได้นะครับผมหลังจากที่อัดไปเทคแรกมันก็อ่าช่างอะไรดีมีปัญหาเล็กน้อยนะครับก็เลยมาอัดกันอีกรอบหนึ่งเอาเป็นว่า
อ่า
ตอนนี้ยีสู่อ่าเขาเรียกว่าอะไรดีวะ ตอนนี้หลังจากที่ผม
โรงงานนรก
ลงงานแล้วก็ เอาเป็นว่าตอนนี้ครับผมเรากำลังทำเรียกว่าไม่ใช่ภารกิจเรียกว่าอะไรดีวะ challenge แล้วกัน เรียกมันว่าเป็น Mastermind Challenge ครับผมถ้าใครไม่รู้ว่า Mastermind คืออะไรก็มันจะเป็นบอร์ดเกมรุ่นโคตรโบราณเกมหนึ่งแล้วกันนะครับผมที่จะต้องทำการเดาสีนะครับผมซึ่ง ผมก็ได้ทำการเอามาประยุกต์ใช้ใน Minecraft ด้วยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเอามาเล่นกับชาลีนะครับผม <laughs> มึงยืนมึงมายืนตรงหน้าหน่อยก็ดีนะ
แป๊บนึงนะ
เชียฟ้าไม่เสร็จอีกโอเคเอาว่าช่างมันครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันติ เก กติกาการเล่น Mastermind ในครั้งนี้ผู้เล่นทั้งสองฝ่ายจะเลือกบล็อกสามบล็อกที่ไม่ซ้ำกันจากเจ็ดบล็อกเอามาวางเพื่อเป็นรหัสลับจากนั้นผู้เล่นทั้งสองฝ่ายจะทำการผลัดกันทายทีละครั้งว่ารหัสของฝั่งตรงข้ามคืออะไรหากยังไม่ถูกผู้เล่นที่ถูกทายจะต้องให้ข้อมูลจากรหัสที่ทายว่าใกล้เคียงกับรหัสจริงแค่ไหนโดยจะต้องระบุว่าตรงกี่ตำแหน่ง และใกล้เคียงกี่ตำแหน่งหากทายถูกจะถือว่าชนะทันทีในการเล่นครั้งนี้จะเล่นกันทั้งหมดสามเกมโดยแต่ละเกมจะมีกติกาพิเศษต่างกันออกไป อ๋อลืมบอกอย่างหนึ่งว่า รอบนี้เนี่ยการการ challenge ครั้งนี้เนี่ยเราจะแข่งกันทั้งหมดสามรอบครับผมซึ่งในสามรอบเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันไป ซึ่งเดี๋ยวจะ บอกกันอีกทีหนึ่งหลังจากที่เล่นจบตาแรกกันแล้วนะครับผมมา เราเริ่มจากตาที่หนึ่งเลยมาครับผมในทำการอ่าซ่อนรหัสนะฮะรหัสลับนะฮะ เกมที่หนึ่งครับผมแป๊บนึงนะเกมที่หนึ่ง อ๋อกูลืมอย่างหนึ่งนึงเอาใหม่ใหม่แป๊บนึงนะลืมกด
ดีครับ
record start recording แป๊บนึงโอเค
โอเค
replay mod นะฮะ โอเคมาพร้อมชาลีเอ่อช่วย synchronize หน่อยได้ไหมสามสองหนึ่งกระโดด โอเค มาเริ่มกันเลยนะครับผมเดี๋ยวจะขึ้นมันจะไม่ไอเชื่อมันขึ้นขึ้น recording ตรงมุมซ้ายบนกูไม่น่าเป็นไรมั้ง มา เกมที่หนึ่งปึ๊บ
โอเค
ตึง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 
ตึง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 
ใครเริ่มก่อน
เฟรมเลย
โอเคก็บอกคุณผู้ชมอย่างหนึ่งน่าจะไม่ได้อธิบายในตอนที่อธิบายกติกาคือเราเพิ่มกฎอีกข้อหนึ่งว่า แต่แต่ละตาเนี่ยแต่ละตาที่เราจะเดาฝั่งตรงข้ามเนี่ยครับผมเราจะทำการให้เวลาทั้งหมด สิบห้าวินาที เป็นอย่างมากที่สุดที่ให้นะฮะ ถ้าเกิดเลยไปกว่านี้ก็คือถือว่าล็อกล็อกคำตอบเลยถ้าตอบไม่ครบ ก็คือก็จะปล่อยเบอร์ไปเลยนะฮะก็คือไม่นับนะ มา เริ่มก่อนเลยนะ จ๋า
เอ๊ะ
ใครเรียกว่า
จับเวลายัง
อ่ะจับเลยก็ได้
ได้ จับละ
โอเคเราเริ่มเราเริ่มจาก simple simple ก่อนแล้วกันในการวางสามอันนี้แล้วกันตัดช้อยก่อน ยืนยันคำตอบนะฮะ
โอ้
ถูกเลยล่ะ
โอเค เอ่อ
เอาชัวร์ๆนะ
เอาไป เช็คเช็คเช็ค
มึงเช็คก่อน
ใกล้เคียงหนึ่ง
สิบห้าวิ ใกล้เคียงหนึ่งแค่ใกล้เคียงหนึ่ง
ใช่ใช่ใกล้เคียงหนึ่ง
วุ่นวายและ
ใช่
ใกล้เคียงหนึ่งโอ้ลืมเดี๋ยวนะกูลืมเรียนเก่าแป๊บหนึ่ง
อ๋อ
อันนี้คือเดี๋ยวนะต้องบอกคุณผู้ชมคือเราเล่นกันมาสองสามรอบแล้วในการเทสระบบให้มันมันมันเขาเรียกว่ามั่นคงนะฮะก็เลย อ่ามีหลักฐานว่ากูทำหลายรอบบ้างนะฮะ กว่าจะได้กว่าจะได้คลิปนี้มาเนี่ยผมบอกเลยน้ำตาน้ำตาแทบกระเด็นฮะกว่ามันจะว่างนะ
ครับ ปัญหามันวางยากยากมากยากแบบยาก อืมอันนี้
อืม
อันนี้
อ่า
อันนี้ ยืนยันครับ
ไม่ตรงเลยไม่ใกล้เคียงเลยไม่มีอะไรเลย
โอเค โอเค จดจดจดแป๊บนึงจด
จดคำเรียนจดเลยครับจดเลย
เอ่อ อันนี้จดครับจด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 ก่อนจดก่อน
ต่อนะ ยืนยัน
อุ้ยใกล้เคียงสอง
ใกล้เคียงสองเหรอ
ว้าว
โอเค
เฮ้ยเดี๋ยวนะไม่ใกล้เคียงหนึ่งถูกหนึ่ง
โอ
ใช่ใช่ใช่
้ ใกล้เคียงหนึ่งถูกหนึ่งแป๊บนึงนะ
ได้แล้วมั้งเนี่ย
ใกล้เคียงหนึ่งถูกหนึ่ง
แย่แล้ว
อันนี้ออก เชิญครับ
ครับผม งั้นก็จะ นี่นี่ นั่น ยืนยันครับ
ใกล้เคียงสอง
ใกล้เคียงสองแย่ แย่แบบ จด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 
จดจดครับนักเรียนจดครับไอ้สัส
จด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 
เนี่ย ถูกหนึ่งใกล้เคียงหนึ่งเหรอ
โอเค
ยืนยัน
อืม ใกล้เคียงสอง
ใกล้เคียงสองอีกแล้วเหรอ ไม่ดีแล้วสิดูจากข้อมูลแล้วน่าจะเละแน่ๆ
จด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 นะครับนักศึกษาจดครับ ดำแดงดำแดงทองต้องมีสองอันใช่ปะ โอเค โอเคมา ก็จะเป็นอันนี้ อันนี้แล้วก็อันนี้เอ้ยเดี๋ยวนะถูกปะถูกถูกแหละ ยืนยันครับ
โอเค ถูกหนึ่งตำแหน่งใกล้เคียงหนึ่งตำแหน่งตำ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 ตุ้ย
แย่ละ จดแป๊บ
กูก็แย่แล้วชาลีกูก็แย่เลยตอนเนี้ย รหัสเหี้ยเลยรหัสหาเหวเลยเนี่ย
แย่ ถูกหนึ่ง ถูกหนึ่งใกล้เคียงหนึ่ง
ยืนยัน
ใกล้เคียงสามครับเอ้ยเดี๋ยวนะไม่
มึงอ่านดีๆใกล้เคียงสองอีกแล้วเหรอ
เอ่อใกล้เคียงสอง ใช่ใกล้เคียงสอง
โอ้โหเหี้ยอะไรนะ
ก็ต้องเป็นอันนี้อันเนี้ยน่าจะถูกอยู่แล้ว อันเนี้ยถูกชัวร์อันนี้ เอ่อมั้ง ถูกมั้งเขียนนะ
อืม
เดี๋ยวนะครับ เอ่อ อันนี้ เอ้ยไม่ไม่ไม่อันอันนี้ แล้วก็อันนี้ อืม ยืนยันครับ
ถูกหนึ่ง ใกล้เคียงสอง
โอเคมันคืออันนี้จริงด้วย
ชิปหายแล้วชิปหายแล้ว
เจอตัวแล้ว
ถ้าอย่างนั้น
จดแป๊บ โอเค
ตาเฟรมใช่ไหมลงละนะ
ผมจดแล้วครับ
ยืนยัน
ถูกหนึ่งครับ
เชี่ยแล้วเนี่ย อ๋อฮะ
ดื้อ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 
ทำนะ ดื้อดื้อดื้อไอ้เหี้ยเพิ่งดูโคนันมาด้วย
อ่าโคนัน พร้อมอะพร้อมมาก พร้อมแบบพร้อมมากมาก
แต่นะเมื่อกี้บอกถูกหนึ่งใช่ไหมโอเค รหัสเหี้ยอะไรเนี่ย หนึ่งวะ
วัน วันจบแล้วล่ะ มันจบแล้วล่ะเปรม
เชิญครับ อืม
ยืนยันครับ
อืม เอาไปเลย <laughs> เอาไป
เอ๊ะ
ที่รหัสมึงแล้วเดี๋ยวนะ อ่ามันถูกหนึ่งใช่ไหม มันถูกหนึ่งฉะนั้นน่าจะเป็น มันชัวร์แล้วว่า diamond อยู่ตรงกลาง ใช่ไหม diamond ตรงกลางอันหนึ่ง ใกล้เคียงสอง
ใช่เหรอ diamond กลางเหรอ
ฮะ ไม่ใช่เหรอ
มี diamond ด้วยเหรอ
เอ้า ไอ้เหี้ยขอดูรหัสหน่อยดิเดี๋ยวนะ รหัสเหี้ยเนาะ
ไม่มีนะ
โอ้ข้อมูลได้แย่มากเลย
ที่ถูกมันคือ redstone
โอ้ยพระเจ้า redstone ที่สลับมาแสดงว่าไอ้นี่แต่ว่ามี emerald หนึ่งอัน มันคือใกล้เคียงโอ้โหข้อมูลกูเหี้ยมาก โอเคจบหนึ่งรอบครับผมโอเคเปิดไฟเหมือนเดิมก่อนแล้วก็เดี๋ยว เข้าสู่รอบสองกันละกันเพื่อการเสียเวลาเดี๋ยวปักธงก่อนปักธงให้มึงก่อนไหนๆกันละนี่ตัว scoreboard มึงปักธงสีแดงมึงได้เลย
อืมแป๊บนึงนะหนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดโอเคบล็อกครบ ธงแดง
reset
ธงแดงธงแดงอยู่ไหนวะ
อ่ะฮะ
ธงแดง เย่
โอเค เดี๋ยวเข้าสู่รอบสองกันนะครับผมหนึ่งจัม โอเค ก็ ก่อนที่จะเข้าสู่รอบที่สองนะครับผมคือในรอบที่สองเนี่ยกฎกติกาพิเศษที่เราจะแถมขึ้นมาก็คือเราจะมีพยักหน้าเลยล่ะ เราจะมีตัวช่วยให้
อืม พยักหน้าพยักหน้า
เนี่ยโอเค เราจะมีตัวช่วยให้คุณ ผมกูกับมึงนี่แหละ คนละหนึ่งตัวครับผมซึ่งจะเป็นการสุ่มนะซึ่งใน
โอเค
ในตัวช่วยเนี่ยจะมีทั้งหมดสี่อันด้วยกันครับก็คือตัวของ Swap Position คือสลับตำแหน่งได้หนึ่งครั้ง Double Guess ทายได้สองครั้งติด แล้วก็ High Low ก็คือเป็นการบอกว่าจากซ้ายไปขวาของตัวเองเนี่ย ต้องเอาอันแรกมาเทียบกับอันต่อไปว่ามันมีลำดับสูงกว่าหรือต่ำกว่าซึ่งเรียงจากการที่มีเจ็ด เจ็ดบล็อกด้วยกันตามลำดับเลยจากซ้ายไปขวานะ แล้วก็สุดท้ายจะเป็นการเดาสามารถถามได้เลยหนึ่งบล็อกว่า บล็อกนั้นอยู่ในกระดานหรือไม่ โอเคมีทั้งหมดสี่ตัวซึ่งเราจะสุ่มมาคนละหนึ่งตัวนะครับผม มา ขออนุญาตในฐานะคนแพ้ขออนุญาตกดก่อนเลย
ครับ
ตึ๊บ ถามหนึ่งบล็อก
โอ้ shit
โอเคอยู่แล้วก็
โอเค
ได้เลย
แป๊บนึงต้องวางสิ่งที่เรียกว่า เครื่องบูชา โอเค
โอเค อ่ะกดเลยครับ
ปึ๊บ ไฮโลแฮะ
ไฮโลเหรอโอเค แปลกดี ได้เจอเขาเรียกว่าอะไร
อืมแปลกดีไม่ไม่เคย
อยู่เพิ่งได้ครั้งแรกไงคือที่ซ้อมกันมาซ้อมมาสองสามรอบเนี่ย ไฮโลเนี่ยชาลีไม่เคยได้เลยนะฮะแต่นี่เป็นครั้งแรกที่ชาลีจะได้ไฮโลนะฮะโอเคไปเราเข้าสู่เกมเลยดีกว่าครับ
จริง
วันนี้เราเซตรหัสไปเรียบร้อยแล้วนะ
ไป
อ่ะทุบตรงนี้ได้เลย โอเคมาเข้าสู่รอบที่สองครับ โอเคไหมอ่า เรียบร้อยแล้วมาขอเริ่มก่อนเลยซึ่งบอกก่อนนะวิธีการใช้ตัวช่วยคือต้องบอกก่อนที่จะทาย จะทายที่ที่จะทายตอนนี้ถึงจะใช้ตัวช่วยได้นะ งั้นขออนุญาตใช้ก่อนเลยใช้ตัวของ ยังก่อน ยืนยัน
อืมใกล้เคียงหนึ่ง
ใกล้เคียงอีกแล้วเหรอ
ครับผม ใช่อีกแล้ว
โอเคใกล้เคียงหนึ่ง โอเค
อ่า แป๊บหนึ่งนะขอสับสับบล็อกเล่นครับ
โอเค
โอเค มาเอาละ อืมฮึ แล้วก็ ยืนยันครับ
ใกล้เคียงหนึ่งเหมือนกันครับ
Holy shit โอเคจดแป๊บ จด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 ใกล้เคียงหนึ่งใกล้เคียงหนึ่ง โอเค
โอเคมาต่อไปนะ จึ๊บจึ๊บจึ๊บเลยโอเคยืนยันครับ
โอ้ ถูกหนึ่ง แค่นั้นเลย
หกหนึ่งเหรอ เชีย
ใช่
ข้อมูลก็ดูจะแย่ไปหน่อยนะ
เออรอบนี้ดูจะยาวยังไงไม่รู้แฮะ
อืม
อัน นี้แล้วก็ อัน นี้ ยืนยันครับ
ไม่ถูกเลย ไม่ใกล้เคียงเลย
ไม่ใกล้เคียงเลยไม่ถูกเลยสินะ
อิฟอ่า
งั้นก็
กูลิกูลิกูลิคาชาลิงกังกูลิงกังกู
เออสบายเลย
เอามาตากู อ่ะนะปึ๊บ ปึ๊บแล้วก็ปึ๊บ ยืนยันครับ
โอ้ ใกล้เคียงหนึ่งครับผม
มึงอีกแล้วเหรอ
<laughs> อืมน่าสนใจมากน่าสนใจมาก
ข้อมูลกว้างไปตอนนี้
จริง
โอเค
เพราะว่าใกล้เคียงใกล้เคียงแปลว่าอันนี้ยังอยู่ โอเคเดี๋ยวประมาณนี้ก็จะเอาเป็น อันนี้ นี่ป่าวะ เอออันนี้แหละ แล้วก็ อันนี้ แล้วก็ อันนี้ ครับผมยืนยันครับ
ถูกหนึ่งตำแหน่งครับ
โอเคแล้วไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เอาจริงแล้วนั่นไม่ค่อยดีเลย
โอเคมาก่อนที่จะเริ่มคำถามต่อไปขออนุญาตใช้ตัวช่วยครับ ask หนึ่งบล็อก อยากทราบว่า
ครับผม
บล็อก redstone อยู่ในนี้ไหมอยู่ในกระดานไหม
ไม่อยู่
ไม่อยู่โอเคกูคิดถูกจริงที่กูถาม งั้นมึงเอ้ยวุ่นวาย
จริง
อ่ะคืนคืนตัวช่วยกัน โอเค
เมื่อกี้ลืมไปแล้วว่าว่าว่าลงอะไร
อ่ะตัดออกตัด redstone ออกมาหนึ่งข้อมูลกูก็เหี้ยมากเลยตอนนี้ถูกหนึ่งแต่ว่าไอ้นี่ถูกแน่ๆหนึ่ง
กูลืมข้อมูลตัวเองเมื่อกี้ลืมจด
แล้ว ปัดโทไม่จดละ
ลืมมันลืม
ชิบหายละ ข้อมูลนี้ไม่ใช่อ่ะเดี๋ยวนะ ไม่ใช่แน่ๆโอ้โห choice บานเลยชาลี choice กูบานเลย
นี่ก็ใช้บานอยู่ เพราะว่าลืมนี่แหละก็เลยแย่ละ
นี่
เช็ด
โอเหลืองแล้วก็ เหล็ก แต่บอกไม่ใช่ สไลด์ ยืนยันครับ
อืม ถูกหนึ่งตำแหน่งครับผม ไอโลนี่มันใช้ยังไงนะ
ไฮโลก็คือใช้ใช่ไหมแล้วก็เดี๋ยวเปรมจะบอกบอกจากเริ่มจากตำแหน่งหนึ่งไปตำแหน่งสองและตำแหน่งสามจาก ซ้ายไปขวาของชาลีใช่ไหมของเปรมจะเป็นขวาไปซ้าย
โอ้อุ้ยงั้นยังยังยัง
โอเค
ยังดีกว่ายังไม่ได้ข้อมูลเลย
โอเคโอเค
โอเค นี่
อืม
เอ่ม นี่ และ นี่ไม่นี่ ยืนยันครับ
บ้าไปบ้าไปแล้วชาลี
ฮะ
แม่งถูกหมดเลย
อุ้ยอุ้ย
เชี่ย
ได
กูจะโดน้ กูจะโดนใช่ไหมเนี่ย น่าไอ้กูจะโดนใช่ไหมอ่ะกูขอขอดูจากข้อมูลกูก่อนเมื่อกี้ตัด
อืม
redstone ไปหนึ่งนะ ไอ้เชี่ยเอ้ยโดนอีกแล้ว มันกลับตาลปัตรวะอ่ะขออธิบายให้คุณผู้ชมก่อนนะครับคือตอนซ้อมเนี่ยกูชนะมันตลอดเลยนะครับผม
อืม
มารอบอัดจริงนะฮะ
<chuckles>
อัดจริงชิปหายนะฮะ
อืม
อ่ะเริ่มจากอย่างแรกก่อนเมื่อกี้กูตัด
<chuckles>
redstone ออกใช่ไหมฉะนั้น ข้อมูลที่กูมีเนี่ยคือใน coal กับ iron อ่ะมีอันหนึงใกล้เคียง แล้วก็ พอมาคู่กับข้อมูลที่สี่คือ coal เป็นถูกหนึ่งตำแหน่งเป็นไปไม่ได้ฉะนั้น coal เป็นไปได้ที่จะอยู่ในกระดานใช่ไหม coal ไม่อยู่นี้ใช่ไหม
อ่ะอันนี้คือบอกบอกได้เลยใช่ไหม
บอกได้เลยกูจบแล้วไง coal ไม่อยู่ในกระดาน
โคไม่อยู่โคไม่อยู่
ถูกใช่ไหมเพราะ coal อยู่ดีดีอยู่ นะ
โคไม่
ฉะนั้น
โคไม่เคยอยู่เลย
ฉะนั้นตำแหน่งฉะนั้นข้อมูลหนึ่งก็คือ iron อยู่ในกระดานนี้แน่นอนหนึ่งละ แล้วก็ต่อมา
อ่าฮะ
ต่อมาคือโกทองเนี่ยนะ ในทองกับ diamond มีถูกต้องหนึ่งตำแหน่ง
อืม
ซึ่งมันดันไปสัมพันธ์กับ gold กับ netherite ที่ถูกหนึ่งตำแหน่งเหมือนกันซึ่งกูวางตำแหน่งเดียวกัน
<chuckles> อือหือ
แต่มันก็ไม่ได้แน่ใจว่า netherite อาจจะถูกต้องก็ได้เพราะ netherite มันอยู่ในใกล้เคียงหนึ่งไอ้เหี้ยข้อมูลก็ยังเยอะอยู่ดี
ข้อมูลเยอะจริง
พอเป็น emerald เอ็มเดี๋ยวนะระหว่าง netherite กับ emerald มีอันหนึ่งใกล้เคียง ฉะนั้น
อืม
มีสิทธิ์ที่ว่ามันจะไปอยู่ไหนก็ได้อีกแล้ว คือระหว่าง emerald กับ netherite ชิบหายละกูกูต้องดูคลอสก่อนขอลามึงนะเดี๋ยวตัดเดี๋ยวกูตัดทิ้งละเดี๋ยวกูตัดช็อตนี้ทิ้งแต่ว่าขอคิดก่อน
ได้ได้ได้
เอ๊ะมีวิธีบอกว่าที่กูจะเดาถูกได้เลย คือกูอยากอยากจากข้อมูลที่มีนะ
อ่าฮะ
โคเดี๋ยวนะ
เมื่อกี้เมื่อกี้คือกูเหลือสี่บล็อกพอดีอะก็เลยแบบ
กูคือตำแหน่งคู่ อ๋อเดาใช่ไหม
อ่ะ วางไว้เลยปรึบ
ถ้างั้นถ้าเปลี่ยนเป็น เอ่อ ใกล้เคียงหนึ่งเหรอฉันก็ต้องเป็นอย่างนี้สิ ต้องเป็นจึ๊บ ทองแล้วก็ ถูกว่าสลับกัน อ่ะ
นั่นแหละ
เออโห
เออ
กูก็กูได้ข้อมูลอย่างนี้โอเค
ยอดเยี่ยม
โอเคครับผมเดี๋ยวเข้าสู่เกมที่ โอเคผมเดี๋ยวเข้าสู่เกมที่สามกันเลยนะครับผมแต่ก่อนอื่นเนี่ยเราจะมีกฎพิเศษข้อหนึ่งก็คือ จากที่เมื่อกี้รอบสองครับเราจะได้ตัวของตัวช่วยหนึ่งตัวมาสู้กัน ตอนนี้จะได้เพิ่มเป็นสองตัวช่วยและคนที่พลาดพลั้งเมื่อกี้จะได้เลือกก่อน
<chuckles>
ขออนุญาตใช้ดาวสองทีแล้วกัน
ขออนุญาตเอาเป็น ถามหนึ่งบล็อกครับ
ตามหนึ่งบล็อกโอเคแล้วก็ ไฮโลดีกว่า สองอันโอเคถือไว้แล้วก็มาเซตรหัสกันเลย โอเค มา
ตั้งใจวางเลย
พร้อมนะครับรอบสุดท้ายรอบที่สามกูจะทำการเขาเรียกอะไร อ่าท่านผู้ชมผมจะทำการเขาเรียกว่าอะไร อ่า ได้สักหนึ่งคะแนนไหมในการถ่ายคลิปครั้งนี้นะฮะมาดูกัน รอบสามนะฮะ โอเค ถึงกูกดดันมากเลยกูอยากได้สักคะแนนแล้วตอนนี้
ลุ้นนะ
<laughs> กูก่อนเหมือนเดิมสินะ มาเริ่มด้วยอะไรที่มันแปลกๆก็แล้วกัน
ครับ
จึ๊บ จึ๊บ ก็จึ๊บ
ฮาดา
ฮะ
ใกล้เคียงหนึ่ง
ใกล้เคียงหนึ่งแค่นั้นใช่ไหม
ใช่แล้วล่ะ ใกล้เคียงอีกแล้วอ่ะ
ข้อมูล ข้อมูลปวดกระบาลเลยละใกล้เคียงหนึ่งโอเค โอเคครับ
ใช้เลยใช้ถามบล็อก
บล็อกอะไรครับ
เอ่อถามเป็นบล็อก diamond ครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีสวยงาม ขออนุญาตปาเออเก็บตัวเลือกได้ไหม
ได้ได้ได้
เก็บ มันบล็อกเหลือเกิน โอเคเอาล่ะ งั้นไม่มี diamond เนาะ
โอเค
ไม่มี diamond งั้นก็ต้องเป็น เดี๋ยวสับบล็อกแป๊บ จึ๊บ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 โอเค ก็ต้องเป็น อันนี้อันนี้และอันนี้ครับผม
ถูกหนึ่งตำแหน่งครับแค่นั้นเลย
What อ่าโอเค
อืม
โอเคครับ
อ่ะ
<coughs> ไม่ค่อยดีเลยแฮะ
ยืนยันครับ
อุ้ยอุ้ยได้ น่าจะได้คะแนนหนึ่งแล้วหรอมั้งเนี่ยใกล้แล้วล่ะ เอ่อใกล้สองตำแหน่งครับ
นั่นคือ ฮะ <laughs> เดี๋ยวนะใกล้สองตำแหน่งเหรอ
ใกล้ใกล้ใกล้สอง
ใกล้สองตำแหน่งชัวร์ใช่ไหม งั้นตัด
ชัวร์ชัวร์วางอีกทีเลย
นะ
จริงๆน่าน่าจะชัวร์อยู่นะเมื่อกี้
เดี๋ยวนะอีกทีกันนะ
ชัวร์เลยใกล้สอง
อ่า redstone diamond แล้วก็ iron
อ่าใกล้สอง
โอเค เฮียครับเนี่ยข้อมูลมาแบบนี้
เฮ้ยข้อมูลดีเนี่ยรอบนี้ จะเดาว่า จะเดาว่าทองถูกแล้วกัน แล้วก็ตามด้วยสุดท้ายแล้วก็ เรสโตน
ถูกหนึ่งตำแหน่งครับ
สวยงามครับ
ยังไงดีวะเนี่ย
สวยงามครับไม่รู้เลยเลยครับ
โอเค
เออแย่แฮะรอบนี้แย่จริง
สามบล็อกเลยมาอ่าเดี๋ยวนะ diamond
อุ้ยว้าว
iron แล้วก็ netherite ยืนยันครับ
เอ่อ ถูกหนึ่งตำแหน่งครับ ใช่ปะจึ๊บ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 
มึงเช็คก่อน
ใช่ใช่ถูกไหม
ถูกหนึ่งตำแหน่งเหรอ เช็ค
ใช่ อุ้ยใกล้ได้แล้วน่ะรู้เลยอ่ะ
ยังไงสัสข้อมูลเยอะข้อมูลยังเยอะไปอยู่
แย่แล้ว
ยังยังไม่จบไม่จบชาลีมันยังไม่จบตรงนี้
ขออนุญาต ลอง ลองอันนี้หน่อยสิ ครับผมยืนยันครับ
ถูกหนึ่งตำแหน่ง ใกล้เคียงหนึ่งตำแหน่ง
อีกแล้วเหรอ
อืม มันกำกวมนี้แหละชาลี
อีกแล้วเหรอ
แม่งกำกวมนี้แหละ
โอเคน่าจะยากแล้วล่ะอย่างนี้ถูกหนึ่งใกล้เคียงหนึ่งใช่ปะ
อ่าฮะ อ่า
ไม่ก็
เดี๋ยวนะกูต้องงั้นกูต้องวิเคราะห์ก่อนเริ่มจากเมื่อกี้กูตอบ
โอเค
diamond iron แล้วก็ อะไรแม่งมีถูกหนึ่งฉะนั้นในนี้แม่งมีถูกสอง
แล้วก็อันสุดท้ายมัน ต้องเป็นอันนี้แน่เลยเพราะยังไม่ได้เดา โอเค รอเลย โอ้รอบนี้ ยาวแฮะ
ใช่ยาวเดี๋ยวนะ แล้วก็ไอ้นี่ ยืนยันคำตอบ
ไหนดูชี้ อืม น่าสนใจมากน่าสนใจมาก ใกล้เคียงหนึ่งครับ
แล้วเหรอใกล้เคียงหนึ่ง
โอ้เออถูกหนึ่งใกล้เคียงหนึ่งอันนี้ถูกหนึ่งใกล้เคียงหนึ่งโอเคโอเคผมพร้อมมากเลย
เชิญครับ
ยืนยันครับ
จบละ
อืม yes
<laughs> โอ้โห
อ่า
คลีนแพ้คลีน
เพราะบล็อกเนี้ย
เออ
emerald เนี่ยยังไม่ได้เดาส่วนไอ้ redstone กับไอ้
อ่า
iron เนี่ยเดามาตั้งแต่ครั้งแรกกับครั้งสองแล้วก็ครั้งสามละ
อืมต้องยอมเขาว่าตานี้
ก็เลยทำให้ตัดบล็อกโกออก
ต้องยอมเขาว่าตานี้
อ่าฮะ
ข้อมูลยังไม่ได้หาเลยเลยใช่ดิ
เออ
ตอนแรกก็จะดัก double guess ซะหน่อยแต่นะคำถามแรกคือในนั้นมันไม่มี
ลองลองลอง อืม
netherite ใช่ไหม
ไม่มีเลย
ไม่มีถูกแล้วโอเคฉะนั้น diamond กูอยู่นี่ redstone กูอยู่นี่แล้วก็ระหว่าง coal กับ gold อันไหนเป็นอันที่ถูกต้องไม่ได้เช็คตอนแรกอย่างนี้ล่ะ
เปลี่ยนเป็นโกสิ
ว่าแล้ว
yeah
ถึงกูมีโอกาสได้ double ได้ดาวสองครั้งก็มีผิดอยู่ดี
เฟรมเฟรมว่าลำดับมันคุ้นๆไหม
ฮะอะ
มามายืนตรงกูมายืนตรงกูแล้วมองไปทางนู้น
ไอสัตว์ชัดเลยเรียกกันมาเลย
สามร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยแล้ว
ไอเออเล่นกันอย่างนี้เล่นกันอย่างนี้เลย